ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
อืมก็โอเคก็ยังดีนะถ้าพอกลับมาถึงแล้วเนี่ย ทำงานก่อนหรือว่าไปเรียนต่อ
ตอนแรกทำงานค่ะ
ฮะ
ตอนแรกทำงานแล้วก็ทำงานอยู่ช่อง7
ครับ
แล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็ไปอยู่เอเจนซี่โฆษณา
อ๋อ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 
ค่ะ แล้วก็ไปช่วงที่อยู่เอเจนซี่โฆษณาเนี่ยก็ไปเรียนที่
ที่เอเบก
ABAC ค่ะ
ฮะฮะฮะ
พอตอนที่ไปเรียนได้ปุ๊บตอนนั้นที่บ้านก็ทำกิจการใหม่คือสับปะรดกระป๋อง
อ๋อ
หุ้นเป็นหุ้นส่วนกัน
อืม
ก็มาทำเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดคือหาตลาดเมืองนอกอะค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
แข่งกับเพราะว่าตอนนั้นสับปะรดกระป๋องของเราเนี่ยต้องแข่งกับทางฮาวายอินโด
ครับ อ๋อ
แล้วก็ฟิลิปปินส์
ครับ
ก็ต้องหาตลาดเมืองนอกต้องแบบว่า search อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตอนนั้น
อืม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  ก็ต้องถือว่า ชีวิตเข้มข้นนะฮะ ทำงานด้วยแล้วเรียนด้วยไม่ใช่ง่ายๆนะ
แต่รู้สึกสนุก
โอ
รู้สึกสนุก
้ โอเคแล้วเรียนใช้เวลานานไหมฮะ
2 ปีค่ะ
ต่อ 2 ปี
ค่ะ
หลังจากที่พอจบมาแล้ว แล้ว
จบมาแล้วก็มาทำงานที่ พอตอนหลังเนี่ยที่บ้าน ทำอยู่ที่สารกระป๋องเนี่ย2 ปีเหมือนกันตลอดเวลาที่เรียนพอออกมาแล้วก็มาทำพอจบออกมาแล้วเนี่ยก็มาทำ
ครับ อืม
บริษัท แฮงเทนเสื้อผ้าแฮงเทนนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด
อ๋อฮะ อืมอืมอืม
ทำได้อยู่ปีหนึ่งก็ไป
อืม
มาสอนพิเศษที่ ABAC
อ๋อฮะฮะฮะ
สอนนักศึกษา
ครับ
แล้วก็มาทำที่บ้าน
สอนนานไหมฮะ
สอนได้ปีหนึ่งค่ะ
อืมก็ไม่เร็วประสบการณ์จากการสอนหนังสือนั้นคุณสุวรรณาจะเห็นอะไรหลายๆอย่างจากชีวิตของนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าชีวิตของการเป็นครูนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้ให้
อืม
นะฮะแล้วก็เวลาสอนหนังสือเนี่ย สอนแล้วต้องลูกศิษย์ต้องเก่งกว่าอาจารย์ ถ้าไม่เก่งแล้ว
อืม
โลกไม่เจริญ <laughs> คุณผู้ชมฮะ นี่เป็นชีวิตจริงๆนะฮะเวลาที่จะเป็นครูสอนหนังสือนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นง่ายๆนะเพราะเป็นแล้วต้องให้ฮะให้อย่างเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ แน่นอน ลูกศิษย์ต้องเก่งกว่าอาจารย์ เพราะถ้าไม่เก่งกว่าโลกไม่เจริญหรอกครับนะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย อาจารย์หรือครูสอนหนังสือนั้นต้องเรียนทุกอย่างตลอดชีวิตไม่มีการหยุดหรอกครับนะฮะ เดี๋ยวผมถามต่ออีกนิดนึงของคุณสุวรรณา หลังจาก สอนที่ ABAC มาได้ปีหนึ่งแล้ว กลับมาที่บริษัทเลยหรือเปล่า
ค่ะกลับมาทำงานที่บริษัทเลย
อืม อะไรที่ทำให้กลับมาทำงานที่บริษัท
คุณพ่ออยากให้กลับมา
อ๋อ อ๋อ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 
คุณพ่อบอกว่าเนี่ยบริษัทเนี่ยมันเหมือนกับหม้อข้าวเนี่ยมันหุงสุกแล้วแค่เปิดฝาก็กินได้เลย
อืม เออใช่ใช่ใช่แต่คุณพ่อนี่เปรียบเทียบเก่งนะฮะ
เขาชอบเปรียบเทียบ้
โอ เก่งมากมากเลยโอ้เปรียบเทียบเก่งมาก แล้ว จากตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีอะไรที่คุณสุวรรณาเนี่ยถือเป็นแนวทางที่จะ ทำให้บริษัทเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าขึ้นมาอีก
คือมองคิดว่า vision ของคุณพ่อเนี่ย
อืม
คือเนื่องจากคุณพ่อเป็นคนก่อตั้ง
ครับ
ทีนี้พอนามารับตำแหน่งที่ทำเรื่องการตลาด
ครับ
ก็ต้องเข้าใจ vision เขาก่อน
ฮะ
ว่าบังเอิญบังเอิญเนี่ยมันเป็น vision เดียวกัน
ฮะ
มันก็เลยรู้สึกไม่อึดอัดเพียงแต่รู้สึกจะอึดอัดตรงวิธีการทำงานเพราะว่า
อ๋อ
gap เนี่ยมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
gap ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเรามี
อือฮึ
vision เรามองไปด้วยอันเดียวกัน
เออ
ทุกครั้งที่เวลาพอจะมีอะไรที่มัน clash กันเนี่ยก็จะต้อง ซึ่ง clash กันบ่อยนะ
ครับ
clash กันบ่อยมากแต่ว่าคุณพ่อก็สนิทกับคุณพ่อก็จะพูดตรงๆ
ฮะ อืม
พูดตรงๆเพราะว่า คือเหมือนกับที่บอกอาจารย์นะคุณพ่ออายุเยอะแล้วแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ตอนนี้มันไม่ใช่ทำงานด้วยกันในครอบครัว
ฮะ ใช่ใช่
เด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนละ generation แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับแบบว่าขณะเดียวกันเราก็จะต้องในฐานะ
ถูกต้องครับ
CEO ต้องดูแลลูกน้องแต่ขณะเดียวกันคุณพ่อก็ต้องดูแลคุณพ่อด้วย
ฮะ ถูกต้อง อืมถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำงานเขาก็จะนั่ง
ใช่เฉา
เฉามันก็ต้อง balance ตรงนี้ค่ะ
อาใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ต้องเหมือนกับที่บอกก็คือก็ยึดเหมือนเดิม
อืม
the truth will set you free ก็ต้องไม่อายก็คุณพ่อเป็นแบบนี้ก็คือเป็นแบบนี้พนักงานก็ต้องยอมรับว่าก็ว่ากันไป
อืม อ้อใช่ อืม อืมใช่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ คุณสุนาพูดมาเนี่ย มันเป็นความจริงนะครับว่า คนเหล่านั้นเนี่ย คือเวลาที่ทำงานเนี่ยไหนจะทีมงานก็สำคัญ บุพการีก็ยิ่งสำคัญกว่า
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 285 5090
ปลุกพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
เวลาเดินไปเนี่ยชีวิตของการเดินไปข้างหน้าแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย มันต้องต่อสู้อะไรหลายๆอย่างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราฟังกันต่อแล้วกันนะฮะผมไม่อยากจะ พูดนำทางนะฮะให้คุณสุวรรณาเป็นคนพูดดีกว่าเพราะว่า ของแท้ซึ่งประสบมาด้วยตัวเองเลยเชิญต่อเลยฮะ
ตรงไหนดี
พอ บางทีเนี่ย นั่นก็คือทีมงาน ความคิดของคนรุ่นใหม่ความคิดคุณพ่อแล้วเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง
อ่า
<laughs> จะทำไงครับที่มันจะให้มันไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้เนี่ยมันคงจะยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องยอมรับความจริงว่าโอเคตอนนี้
อืม
ส่วนในส่วนของโรงงานอย่างเช่น คุณพ่อเขาจะคีนเรื่องโรงงานเพราะเขาทำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วในส่วนของการตลาดเนี่ยมันอาจจะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันไปไกลกว่าแล้วเขาก็จะปล่อยแล้วก็ไว้วางใจ
ค่ะ อ๋อครับ
ก็จะช่วยในการที่จะเรียกประชุมให้เรียกประชุมนั่งอยู่ด้วย
อืม ฮะ
แล้วก็ต้อง สมมุติว่าเวลาพอมีประชุมมี discuss กันเนี่ยก็จะต้องอธิบายคุณพ่อฟังเป็นในภาษาที่คุณพ่อเข้าใจ
อ๋อ อะฮะ
แล้วก็ whatever happen ก็จะต้องบอกคุณงานอยู่ตลอดว่าถามเลยว่าใครรักบริษัทนี้ที่สุด
อ้อ
คำถามเด็ดเลยใครรักบริษัทนี้ในเนี้ยที่ประชุมในรวมคุณพ่อด้วยใครรักบริษัทนี้ที่สุด
เออ เออ
ใครอยากเห็นบริษัทนี้ก้าวหน้าที่สุด
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางครั้งความเห็นอาจไม่เหมือนกัน
อะฮะ
execution เนี่ยคือทุกคนอยากให้บริษัทเจริญแต่ในทางของตัวเอง execution ไม่เหมือนกัน
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
เด็กรุ่นใหม่ก็จะมองอีกแบบหนึ่งคุณพ่อก็จะมองอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นบางทีไม่รู้อาจจะเป็นเพราะ
ค่ะ อืม
knowledge ไม่มี
อืม
วิธีการก็คือก็ต้องพูดจนกระทั่ง knowledge เท่ากัน
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติอันนั้นไม่ได้ไม่ยังไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
คือถึงแม้เขามี knowledge แล้วแต่เขาก็คิดว่าวิธีการของเขาเนี่ยน่าจะถูกก็ต้องยอมอ่ะ
อืม
เพราะในเมื่อ คนที่เป็นเจ้าของเงินถือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อา
แล้วก็รักบริษัทมากที่สุดด้วย
ใช่
จริงใจกับบริษัทมากที่สุดด้วย
ถูกต้องเลย
คือคิดว่ามันต้องเป็นอยู่ที่ว่าต้องกลับมาที่วิธีการที่เราตั้งคำถามมากกว่า
ถูกต้อง อื
คำถามที่ถูกต้องนะเวลานั้นน่ะอะไรคือคำถามที่ถูกต้องเพราะทุกคนมัวแต่วิ่งหาคำตอบอ่ะ
ม อ้อใช่ อืมอือฮึ
มันต้องนั่งหยุดลงแล้วก็ถามคำถามถามใหม่อ่ะถามคำถามใหม่
อ๋อ
ใครรักบริษัทที่สุด
ใช่ใช่
แล้วเราก็จะได้คำตอบที่มันควรจะเป็น
อืม
มากกว่าที่มันมีหลายหลายร้อยวิธีที่ทำให้สำเร็จอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องแต่คนที่แบกโลกทั้งโลกไว้คือคุณสุวรรณา
แต่ว่าด้วยความ สนุกนะ
โอ้
สนุกไม่รู้ส
เรื่องเรื่องจริงนะเพราะว่า
ึกเครียด
เราเองเนี่ยเราคงต้องการให้ทุกคนได้ชื่นชมด้วยในการตัดสินใจของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเคสของการตัดสินใจ
อ่า
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่อกี้คุณสุวรรณาบอกว่าการพูดความจริงเท่านั้นแหละมันช่วยทำให้ทุกอย่างเดินหน้าได้
ใช่
นะ
แต่มันก็ต้องมีศีลด้วยนะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ในการพูด
ถูกต้อง
พูดแบบไหน
อืม
ให้คนรักพูดแบบไหนคนเกลียดแบบโดยที่ไม่
ถูกต้อง
manipulate น่ะ
ใช่ใช่ใช่
โดยที่ไม่ manipulate พูดอะไรก็พูดตรงแต่ว่าน้ำเสียงก็สำคัญ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ
ท่าทีมากกว่า
อืม
ท่าทีในใจอ่ะสมมติเขาเป็นผู้ใหญ่เราต้องมาด้วยความ
ฮะ
respect อ่ะ
อืม
ยังไงก็ต้อง respect อ่ะ
อ่าแต่คุณสุวรรณาเนี่ยโชคดีอย่างที่คุณผ่านชีวิตของการเป็นครูมาด้วยนะ การเป็นครูสอนหนังสือเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ให้อะไรหลายๆอย่างกับบุคคลได้มากทีเดียว คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วก็ ไปฟังกันต่อในช่วงหน้านะฮะเพราะคุณสุวรรณายังมีอะไรหลายๆอย่างที่จะมาบอกเล่าให้พวกเราฟังแล้วก็ล้วนแต่เป็นของดีทั้งนั้นนะครับพักสักครู่ครับ
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกซ์สูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์ต่างๆและฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกซ์สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 285 5090
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 381 8388 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่รายการ Good Life เดี๋ยวเราฟังกันต่อว่าคุณสุวรรณานั้นยังมีอะไรที่ยังอยากจะบอกเล่าให้พวกเราได้ทราบกันอีกนะฮะแล้วผมบอกได้เลยว่าอย่าเปลี่ยนช่องนะครับคุณยังมีอะไรที่จะได้รับจากคุณสุวรรณาอีกนะฮะเชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ก็หลังจากที่เข้ามาทำแล้วตอนนี้มันเป็นยุค
ฮะ
AEC
ฮะ
เราก็เตรียมก็คือเพิ่งย้ายโรงงานใหม่นะเตรียมสร้างโรงงานนี้มา3ปีแล้ว
ครับ อืมครับ
แล้วก็โรงงานเนี่ยใหญ่มากใหญ่กว่าเดิมเนี่ยหลายเท่าจากที่เดิมเนี่ย4ไร่
ครับ
ตอนนี้70ไร่
โอ้โฮ
ใหญ่มากคือเตรียม AEC เลยแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเตรียมว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยเตรียมแผนเอาไว้ว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ฮะใหญ่มากเลย อืม ครับ
ตอนนี้ก็โฮไว้ก่อน
ฮะ
คือปรับปรุงโครงสร้างของข้างในก่อนนะคะก็รับพวก
อ๋อครับ
professional เข้ามาเนี่ยเยอะเยอะมากพอสมควรเกือบทุกทีมเลยตั้งแต่โรงงานเป็นต้นไปจนถึงการตลาด
อืม ครับ อา อ๋อครับครับ
นะคะ ก็เราก็เตรียมโรงงานนี้เพื่อจะ ตอบรับ AEC
ครับ
นะคะก็แล้วก็นอกจากที่จะตอบรับ AEC แล้วเนี่ยเราก็จะขยายกิจการอีกอันหนึ่งไปก็คือให้มันเป็น business related กันกับตัวสินค้าเนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้สินค้าของเราเนี่ย
อืม
คนใน AEC เนี่ยชอบอยู่แล้ว
ครับ
เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านชอบอยู่แล้ว
ฮะ
และเวลาพอเขาเข้ามาเนี่ยมาที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็อยากจะซื้อกลับไปติดไม้ติดมือกลับไป
อืมใช่ๆ
เราก็เลยเนื่องจากโรงงานใหญ่ก็เลย plan ไว้เลยว่าทำเหมือนกับโรงงานที่เมืองนอกค่ะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีทัวร์ก็คือเราเตรียมเลยจะมีทัวร์
ฮะ อา
จะมีก็คือเวลาพอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี ห้องมีที่ต้อนรับสำหรับทัวร์ที่มาลงนะชมเยี่ยมชมโรงงาน
ฮะ
แล้วก็จะมีห้องวิดีทัศน์เข้าไปให้ฉายให้เห็นความเป็นมาของสิ่งผลิตภัณฑ์
อืม ผลิตภัณฑ์
แล้วก็ สินค้าของเราว่า
ครับ
เรามาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืม
มาได้ยังไง
ครับ
นะคะสั้นๆแล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปมันจะมีสกายวอล์ก
ครับ
สกายวอล์กเนี่ยก็คือเดินปุ๊บเดินอย่างเงี้ยแล้วก็มองเห็นการผลิตเลย
โอ
เห็นเลย้ว่าผลิตยังไงอะไรต่ออะไรผลิตแล้วก็เดินลงมาพอเดินลงมาปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าส่วนของ
เยี่ยมเลย
DIY
ครับ
ถ้าเขาอยากจะทำคือทำเอง
อืม อือฮึ
ทำเองเลยอย่ามองอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือจะมีวีดิทัศน์ให้แล้วก็เป็นพวกทัวร์เนี่ยนั่งทำเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูปสมมติอาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์จะทำยาหม่องกลิ่นพริกกลิ่นสมุนกลิ่น
อ๋อ อ๋อ อืม
โหระพากลิ่นอะไรต่ออะไรเราก็จะมีให้เสร็จเลยเป็นแพ็กเกจแล้วอาจารย์ก็มาปรุงทำเอง
อ๋อ
อาจารย์ก็จะถ่ายรูปอาจารย์ติดไว้ที่ขวด
อ๋อ
เป็นยาหม่องที่อาจารย์แล้วก็เสร็จปุ๊บจากห้อง
เออ
DIY ก็จะเป็นห้องที่ขายของของเราแล้วก็จบทัวร์
อืม อ๋อ
มันก็จะมีอันนี้ค่ะที่เราจะทำต่อออกมาทัวร์ที่มันจะเป็นเข้าต่อส่วนกับโรงงาน
อื ม ครับๆอ๋ออ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งจวนจะเสร็จแล้วสิ้นปีนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะอันนั้นก็จะถือว่าเป็น
ๆครับ
มันก็ไม่เชิง CSR ไม่แต่ว่ามันเป็นการทำเพื่อสังคมคือเนื่องจากตั้งแต่นาเนี่ยมาขี่จักรยานคือแต่ก่อนเนี่ยไหล่ติด
ครับ ครับ อืมๆๆครับ
เมื่อ 5 ปีที่แล้วหัวไหล่ติดมัน injury อะค่ะแบบตกรถแล้วก็ไหล่ตกรถซ้ำๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
จนกระทั่งมือเนี่ย งอเท่านี้
โอ้
ชูไม่ได้เลยต้องแบบฝังเข็มตลอดแล้วก็
โอ้ อ๋อ
เพื่อนก็ที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะชวนมาปั่นจักรยาน
ครับ อ๋อ
ก็ปั่นไปปั่นมามือจากที่อย่างเงี้ยจับแฮนด์อันเดียวนะอาจารย์จับไปจับมาจาก
อาๆยืดออกมาโอ้โชคดีมาก
มันหายเอง มันหายเองนะก็ขอบคุณพระเจ้าส่วนหนึ่งนะแต่ก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยมันเวลาขี่จักรยานแล้วชอบมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนได้สัมผัสแล้วการขี่จักรยานเนี่ย
อืม ครับ
มัน คือเหมือนที่บอกอาจารย์แต่ต้นว่าชอบเล่นกีฬา
ครับๆๆ
แต่การขี่จักรยานเนี่ยทำได้ทุกระดับเลย
อืม
ในออฟฟิศตั้ง
ใช่
แต่พนักงานตั้งแต่ยามขึ้นมาจนถึง CEO อ่ะ
ถูกต้อง
คนขี่ได้หมดเลย
อือฮึ
จักรยานที่ดีคือจักรยานที่เราใช้
ใช่ๆ
ก็คือตามสภาพไม่ต้องเป็นหนี้ใครอ่ะขี่ได้
ๆอาๆใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอามาเป็นนโยบายของบริษัท
ๆครับ
ให้พนักงานเนี่ย
ครับ
กู้เงินได้โดยที่ไม่ต้องมีดอกเบี้ย
อืม อะฮะ
แล้วก็ให้ผ่อนภายในปีหนึ่ง
อ๋อ
ทุกคนอยากจะได้ของดีอ่ะ
อืม อะฮะ
และ
ใช่ๆ
นาก็คิดว่าเรามาจาก generation ที่ เวลากล้องเสียเราจะไปซ่อม
อะฮะ
วิทยุเสียจะไปซ่อม
อือฮึ
สมัยเนี้ยมันก็จะเสียทิ้งถ้าไปซ่อมเนี่ยแพงกว่าทิ้ง
ครับ ครับๆๆใช่ๆ
คือเรามาจากยุคนั้นและทุกวันนี้มันมีขยะเยอะมากค่ะ
อืม
ก็เลยไม่อยากที่จะ ให้จักรยานที่เป็นนโยบายเราเป็นขยะอีกอ่ะ
ครับ
และมันก็จริงเพราะทุกคนอยากได้ของดีพอของดีเนี่ยสมมุติว่าพอเขาขี่แล้วเขาเบื่อเขาอยากจะเปลี่ยน
ครับ
up ตัวเองขึ้น
ครับ
เอาไปขายมันก็ยังไปเป็นของดี
อา
มือสองต่อจากคนอื่นแต่ถ้ามันไม่ดีมันจะไปเป็นเศษเหล็กเลยเป็นเศษเหล็กไปเรื่อยๆ
ใช่ๆๆเออ ถูกต้อง
ซึ่งทุกวันนี้พนักงานที่เข้าโครงการนี้ก็เยอะมากแล้วก็
อืม อ๋อ
ขี่มาทำงานนะคะ
โอ้ดีมาก
เราก็เลยมีห้องจักรยานให้พนักงานให้มาเก็บไว้
อื มครับๆๆ
อันนั้นก็เป็นอันนึงแล้วก็เลยกลับมาที่ ทีมก็เลยทำทีมจักรยาน
ครับ
ทีมชื่อ Peppermint Bike
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ก็เลยพอดีคุณพ่อมีซื้อที่เอาไว้ตรงซอยโยธินพัฒนา3แล้วก็เป็นที่ดิน10ไร่ข้างหลังเป็นติดคลองเลยค่ะก็เลยคิดว่า
อ๋อ
เอามาพัฒนาแล้วก็มาทำเป็น
อืม
bike park
อ๋อ
ซึ่งคนสามารถที่จะไปปั่นจักรยานไปแบบ
อา
train ตัวเองได้ค่ะ
โอ้
คือทางเรียบน่ะมีแล้วแต่เวลาทางที่เป็นอะไรที่ต้องเข้าป่าหรืออย่างเงี้ยต้องเป็นแบบ mountain bike อ่ะ
ใช่ อืม อ๋อ อืมอือฮึ
มันต้องฝึกเพื่อทำให้เขาเนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกเวลาคนขี่จักรยานแล้วจะออกทริปเนี่ยไม่มีใครอยากไปเป็นภาระคนอื่นแต่อย่างน้อยเขาได้ชินก่อนเขาได้เจออย่างนี้นะถ้าเจอเนินเจอหินเจออะไรต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้เข้าป่าได้เพราะว่าสิ่งที่ชอบมากเนี่ยก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปเมืองนอกเนี่ยจะชอบเล่นสกี
เออ เอออืม อื มอือ ครับๆครับ ครับๆครับ
ขี่จักรยานไป trekking
ครับ
แต่พอได้มาขี่จักรยานเนี่ยแล้วก็ไปกับทีมจักรยาน
ครับ
พวก คนที่เขาขี่กันเก่งๆเขาก็จะพามีอยู่หลายปีก่อนจะไปแล้วไปซ้ำๆเลยคือทุ่งแสงหลวง
อา อ๋อ
สวยมากแล้วก็แบบไปขี่จักรยานในทุ่งแสงหลวงอะค่ะแล้วก็ทุกคนไปแล้วก็พอไปเนี่ยมันจะทำให้เรารักประเทศไทยมากเลย
อืม อืม
มีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นผืนป่า
ครับๆๆ
บางคนก็อย่างเพื่อนๆเนี่ยก็จะรู้สึกไกลตัวจังป่าแม่ป่ารักป่าไหมเขารักก็รักตามกันมั่งแต่ถ้าเราเข้าไปสัมผัสป่าจริงๆมันจะเป็น first hand experience ที่ทำให้เรามีประสบการณ์กับป่าและพอมันจะเข้าใจจริงๆว่าเวลาที่เขาจะมาทำลายป่าเนี่ยสัตว์ป่าจะเป็นยังไง
ครับ อืม อ้อ อา เออ
มันจะเข้าใจจริงๆแล้วมันจะหวงแหนจริงๆมันเป็นอะไรที่โดยปริยายมันทำให้คนเนี่ย
อา อาครับ อืม
รักชาติอ่ะ
อ้อใช่
เหมือนกันอ่ะเวลาที่ ไปตรงไหนมุมตรงไหนของประเทศก็ตามเวลาที่เราได้ไปขี่ได้ไปสัมผัสดินตรงนั้นน่ะเราจะรักและหวงแหนมันน่ะ
อือฮึ ครับ อ๋อใช่ๆๆครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่า bike park อันเนี้ย จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ย
ครับ
มาไปเที่ยวในประเทศเที่ยวด้วยจักรยาน
อืม
มากขึ้นคือเดินมันเห็นไม่เห็นนิดหน่อยอ่ะ
ใช่ๆใช
นั่งอยู่ในรถนั่งแป๊บเดียวก็หลับแล้วแต่ถ้าขี่จักร่ยานเนี่ยโอ้โหสนุกมาก
คุณผู้ชมฮะฟังคุณสุวรรณาพูดแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสุวรรณาพูดมาแล้วบอกพวกเรามานั้น มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ เป็นของที่สัมผัสได้แล้วก็ ใฝ่หาได้ นะฮะไม่จำเป็นต้อง ใช้อะไรที่มันใฝ่หาไม่ได้ไม่ต้องเลยมันจับต้องได้แล้วทุกอย่างมันเป็นของจริงและเป็นของที่ เป็นประโยชน์ ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งส่วนรวมด้วยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งวันนี้รายการ Good Life เรา มีโอกาสมานั่งสนทนาคุณสุวรรณานั้นเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่าง ผมชื่นชมมากและผมประทับใจมากเลยว่า ความคิดคุณสุวรรณาตั้งแต่เริ่ม สนทนากันมาจนถึงณตรงนี้เนี่ย ผมพอใจมากๆเลยแล้วก็เวลาหมดไปเร็วมากจริงๆนะฮะมันหมดไปแบบ แต่ไม่เสียดายนะฮะเพราะว่าหมดแต่มีคุณค่าค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็วันนี้รายการ Good Life ของเราคงต้องขอขอบพระคุณคุณสุวรรณา เอี่ยมพิกุลไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
จากตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะคุณสุนาอยากจะ พาบริษัทนะฮะไปข้างหน้าในอนาคตนั้นเนี่ย เพื่ออะไรอีก
คือ vision ของเราเนี่ยก็คือการเป็นอยู่ของบริษัทเนี้ย
ครับ ฮะ
คืออยู่เพื่อที่จะมีส่วนร่วมกับสังคม
อ่า
เราไม่ใช่แค่ต้องการอันนี้คือสิ่งที่ติดเอาไว้ที่เป็น vision ของบริษัทเลยนะเราไม่ใช่ต้องการการมีอยู่ของเบอร์แทรมเนี่ยไม่ใช่ต้องการที่มากอบโกย
ครับฮะ ครับ
การมีอยู่ของเบอร์แทรมเนี่ยคือนอกจากที่เราผลิตสินค้าคือแน่นอนต้องมีกำไรในส่วนของเราเนี่ย
ครับ
ผู้ถือหุ้นก็สำคัญ
ครับ
พนักงานก็สำคัญ
ใช่
คนรอบข้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็สำคัญ
ใช่ครับ
ใน vision ที่เขียนเอาไว้เนี่ยเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนเกิดมาเพื่อทำดี
ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่โอกาสไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็น
ถูกต้อง
นำเสนอเป็นข้อต่อของสังคมในการนำเสนอให้คนได้มีโอกาสได้ทำความดี
อ้อ โอ้ แหมเยี่ยมมาก